ออกมาโค้งน้องหน้าอีกบล็อกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะช่วงแรงๆนะครับแดด ตะเวนกำลังสิตกดินเอามาให้อาหารปลาดุกก่อนนางเอกเขาบอกว่าเอาอาหารปลาดุกให้ในเด้อสันแซ่ไว้ให้อยู่สันเอามาเบิ่งครับพี่น้อง พ่อปนระบ่เฮ็ดจังใด อู้ อ่ะนะครับมีหลายปลา มีปลาทับทิมกับปลาดุกนะครับสานี่เป็นสาน้อยหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่ นะครับเป็นสระน้อยหลังบ้านนะครับพี่น้อง อ่ะดังไฟเตรียมกำลังสิหนึ่งเข่าแรง นะครับอยู่บริเวณโค้งหนองนาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศย่ำแรงๆนะครับ อ่ะหมกโม่ก็ใกล้สิได้พาแล้วใกล้สิได้กินแล้ว พูดส่วนสายใหญ่เนาะนะครับฝนตั้งเข้า อ่ะได้ให้อาหารป่ากันพี่น้อง ไป ให้ไปกินหลายๆหมอง อ่ะอยู่นี่ก็ให้กิน อ่ะนี่พ่อปนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะใกล้พ่อปนแล้วอ่ะไป รู้สึกว่าน้ำมันลงพี่น้องนะครับฝนขาดไปถิ่มช่วงไปอาทิตย์นึงน้ำเริ่มแห้งนะครับนี่ซ่านนี่ลงมาย่างได้แล้วแต่กี้มันน้ำมันถ่วมซ่านนี่ขึ้นมา อ่ะลูกปลาทับทิมหน่อยก็มีพี่น้องนะนะนะพี่น้องเห็นไหมครับลูกลูกปลาหน่อยไหม อ่ะบ้านไปทั้งพี่นะปลา ปลาใหญ่มันอาจจะบกล้ามากินมันย่านปลาใหญ่ อ่ะไป อ่ะโอ้ทับทิมพี่น้องทับทิม ทับทิมหัวดำ อ่ะแล้วจะหาแหมาเมียนเพิ่งตัวนี้จ้านาเกี้ยวเขาเนี่ย อ่ะนี่ พี่น้องอ่ะเบิ่งใกล้ๆอ่ะแต่ดุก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  ดุกเอ้ยดุกเอ้ยกินเนี่ยดุกดุกดุก ไอ้หลากินเนี่ยโอ้ใหญ่เร็วป่ะพี่น้องปลาเดือนเดียวนะครับ ปลาดุกหนึ่งเดือน โอ้โหเหรียญน้ำยังไงเลย อ่ะมาวันทั้งพี่เจ้าหน่อยเครื่อง ปลาหน่อยมันหลบอยู่แถวนี้ อ่ะ เป็นอาหารเม็ดปลาดุกอันนี้เป็นอาหารเม็ดปลาดุกขนาดกลางนะพี่น้องนะครับนี่ ขนาดกลางแช่น้ำเจ้าหน่อยจะไปผุในท้อง ต้องให้มันผุแต่อยู่นอกพี่ เพราะฉะนั้นไปเข้าท้องปลาแล้วมันไปไข่ขึ้นตาย นะครับคือจังปลาพี่เอ็นไอเพิ่น บ่ได้แช่น้ำเป็นปลาดุกซ้ำนี่แหละนะครับ กินเข้าไปคักๆแล้วไปผุในท้องมัน คือจะพี่น้องเคยกินข้าวเมาวะกินข้าวเมาแล้วผุในท้องไหม อืดบ่ กินกี้หนังคือกัน <laughs> อ่า เป็นปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้สั้นๆพี่น้องเอามาให้เบิ้งสิดอกคืบหน้าไปสักเด้เกลือปลายังมาแรงกิจวัตร ช่วงหลังจากเลิกงานก็ลิ้วออกมาพี่เลยน้องพี่น้องเนาะเจ้ามาพี่เลย ระยะทางเกือบสามสิบกิโล บิดมอไซค์นะว่าใจอยู่พี่เด้ <laughs> แม่นว่าแม่นนางเอกอยู่พี่ว่า <laughs> กระสุย่างแล้วเนาะนะครับ นะพาพี่น้องมาเบิ้งป่านะครับ กำลังกินเนี่ย <laughs> อู้ตัวไหนไหม ตัวพ่อปนแล้วก็ไม่พี่น้องพ่อต้มแล้วก็ไม่พ่อสัวแล้วก็ไม่อ่ะ ไปแต่กินนาแรงเนาะพี่น้องเนาะพูดพูดพูดจุบจับจุบจับ พูด อู้ อ่ะคลิปนี้ท่านนี้สักก้อนนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวไปหนึ่งเขาก็มาเนี่ย ไฟดังไว้มันจะมอด อ่ะของโม่ก็ใกล้จะได้พาแล้วของโม่ก็ได้